ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร มิติที่ 1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา สภาพปัญหาที่มาและสาเหตุของปัญหา 1. การจราจรติดขัด
ต้องใช้เอกสารนะในการที่จะต้องมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีการดำเนินการตามกรรมวิธีต่างๆเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับหนึ่งคันอาจจะใช้เวลาถึง 7 นาที ถือว่าประชาชนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็ใช้เวลารอคอยนานนะครับ พื้นที่ด่านเราก็มีความจำกัดนะทั้งเรื่องของการ พักคอยก็ดีนะครับหรือการจอดยวดยานพาหนะก็ดี
บางคนมาถึงโอ้โหก็จะติดด่านนะเป็นชั่วโมง อากาศก็ร้อนเนี่ยแล้วมันก็หงุดหงิดไปหมด
2. ปัญหาที่ผู้ควบคุมยานพาหนะทำใบขนสูญหาย 3. ปัญหาในการนำใบขนมาตัดแต่ไม่นำรถออกจริง 4. ปัญหาการแยกและส่งใบขนคืนด่านต้นทาง ขอบเขตของปัญหา คือใช้ระยะเวลาในการผ่านพิธีการมาก และให้ความสำคัญกับใบขนในรูปแบบกระดาษมากไป ระดับของผลกระทบที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ควบคุมยานพาหนะคือใช้เวลามากในการผ่านพิธีการ และเป็นภาระในการเก็บรักษาใบขนเพื่อนำมาตัดบัญชี สำหรับกรมศุลกากรจะมองว่าระบบงานเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยว และเป็นการมีช่องทางในการทุจริต และงบประมาณในการจัดพิมพ์ใบขนก็จะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างตลอด ความท้าทายหรือความยุ่งยากซับซ้อนในการแก้ไขปัญหา การเปลี่ยนแปลงระบบงานจากใบขนสินค้าพิเศษในรูปแบบกระดาษ ให้มาเป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนลดระยะเวลาและอำนวยความสะดวก และการตัดบัญชีใบขนสินค้าพิเศษจำเป็นจะต้องมีรถยนต์มานำแสดงเท่านั้น ระบบถึงจะทำการตัดบัญชีให้ได้ โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีอยู่ในปัจจุบันเข้ามาช่วยในการดำเนินการพิธีการระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร วัตถุประสงค์การพัฒนาผลงานเพื่อแก้ไขปัญหา 1. เพื่อลดขั้นตอนลดระยะเวลาในการผ่านพิธีการ 2. เพื่อขจัดปัญหาที่ผู้ควบคุมยานพาหนะทำใบขนสินค้าพิเศษสูญหาย 3. เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตที่ไม่ได้นำรถเข้าหรือออกจริง 4. เพื่อลดการทำงานการคัดแยกและส่งใบขนกลับด่านต้นทาง มิติที่ 2 แนวทางการแก้ไขปัญหาและการนำไปปฏิบัติ ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร เป็นนวัตกรรมทางความคิด เป็นการพัฒนาต่อยอดจากระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบเดิม กับระบบตรวจสอบป้ายทะเบียนยานพาหนะ และระบบลงทะเบียนล่วงหน้า TTA สิ่งที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมคือ การลงทะเบียนในระบบ TTA โดยในส่วนของรายละเอียดของผู้ขออนุญาตก็ให้ถ่ายภาพเพิ่มเติม ในส่วนของรายละเอียดของรถยนต์ก็ให้ถ่ายภาพของรถยนต์ทั้ง 4 ด้าน ให้เห็นป้ายทะเบียนและรุ่นยี่ห้อรถด้วย 2. ระบบพิสูจน์ยืนยันตัวตนด้านดิจิทัลด้วยเครื่องสแกนใบหน้า เพื่อไว้สำหรับให้ระบบตรวจสอบเปรียบเทียบว่าเป็นผู้ที่ได้ลงทะเบียนที่แท้จริงหรือไม่ 3. พัฒนาระบบให้มีการตรวจสอบเปรียบเทียบภาพรถยนต์และแผ่นป้ายทะเบียนและผู้ควบคุมยานพาหนะ หากถูกต้องตรงกัน ก็ให้ระบบยานพาหนะผ่านแดนออกใบขนสินค้าพิเศษโดยอัตโนมัติ และส่งข้อมูลไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ 4. พัฒนาระบบไม้กั้นเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อข้อมูลต่างๆ ถูกต้อง ด่านศุลกากรเบตงได้ทำการวิเคราะห์ด้วยหลักการของสวอตดังนี้ จุดแข็งกรมศุลกากรได้มีระบบยานพาหนะผ่านแดน ระบบตรวจสอบหมายเลขทะเบียนและระบบ TTA อยู่แล้ว จุดอ่อน ช่องทางการเข้าออกด่านจำกัด ส่งผลให้ปริมาณรถยนต์ที่เข้าออกด่าน สะสมหนาแน่น และการผ่านพิธีการมีขั้นตอนที่ยังต้องใช้เวลามาก อีกอย่างการตัดบัญชีใช้เพียงเอกสารมายื่นก็สามารถตัดบัญชีได้ ทั้งที่ยังมิได้มีการนำกลับแต่อย่างใด โอกาส ความก้าวหน้าของระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการพัฒนาแบบดิจิทัลให้มีปัญญาประดิษฐ์ AI สามารถมาปรับใช้กับระบบงานได้ วิกฤต การเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 นอกจากนี้แล้วยังนำแบบอย่างจากระบบ M4 ในการลงทะเบียนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน พร้อมทั้งมีการถ่ายรูปผู้ลงทะเบียน และการส่งเอกสารการจดทะเบียนรถ พร้อมแนบรูปภาพรถยนต์เพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้น
ขั้นตอนที่ 1 ยืนยันตัวตน ขั้นตอนที่ 2 ข้อมูลส่วนตัว ผู้สมัคร เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว กดที่ปุ่มถัดไป ขั้นตอนที่ 4 การลงทะเบียนรถ รูปถ่ายเล่มทะเบียนรถ และทำการอัปโหลดรูปรถ
และได้นำแบบอย่างมาจากระบบเปิดไม้กั้นอัตโนมัติที่ใช้ในอาคารหรือคอนโดต่างๆ
ระบบขั้นตอนการทำงาน DAIP Digital AI Pass นำทะเบียนรถมาลงข้อมูลในระบบ Digital AI Pass เมื่อรถเข้าใกล้ทางเข้าออก กล้องจะอ่านป้ายทะเบียนและบันทึกข้อมูล ระบบทำการตรวจสอบทะเบียนรถที่ลงทะเบียนไว้ โดยพบเลขทะเบียนที่ลงไว้ในระบบ ระบบจะสั่งการให้ไม้กั้นเปิดขึ้นอัตโนมัติ บันทึกข้อมูลเข้าออก พร้อมกับจับภาพของรถและทะเบียนรถได้ทันที ทำงานได้ทั้งในกลางวันกลางคืนตลอด 24 ชั่วโมง ป้ายจาง เปื้อนโคลน หรือขณะฝนตก ก็สามารถจับป้ายทะเบียนได้ด้วยความแม่นยำ
และการได้นำรูปแบบของระบบการพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวตนบุคคล ผ่านช่องทางดิจิทัลด้วยเครื่องสแกนใบหน้ามาใช้ร่วมกัน ความยุ่งยากซับซ้อนในกระบวนการพัฒนาผลงาน 1. การลงทะเบียนที่ต้องเก็บข้อมูลของรถยนต์ และเจ้าของรถยนต์ที่เป็นทั้งข้อความและรูปภาพเพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้นในการผ่านพิธีการศุลกากร 2. การนำข้อมูลภาพรถยนต์ทะเบียนรถและผู้ควบคุมยานพาหนะมาเปรียบเทียบกับข้อมูลตั้งต้นว่าเป็นรถคันเดียวกันเจ้าของคนเดียวกันที่ได้ลงทะเบียนไว้ 3. การที่ไม้กั้นเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อมีการประมวลผลแล้วว่าข้อมูลถูกต้อง 4. การส่งข้อมูลใบขนให้แก่ผู้ควบคุมยานพาหนะทางอีเมล มีดังนี้ 1. ข้อมูลใบขนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มี QR Code ไว้สำหรับให้หน่วยงานอื่นสามารถสแกนตรวจสอบได้ว่ารถยนต์คันนี้ยังอยู่ในช่วงกำหนดเวลานำเข้าชั่วคราว 2. ข้อมูลแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าใบขนสินค้าใกล้จะหมดอายุแล้วพร้อมวิธีการขยายเวลาหากรถยนต์มีปัญหาไม่สามารถนำรถยนต์ออกได้ตามกำหนด 3. ข้อมูลแจ้งเตือนว่าใบขนสินค้าหมดอายุแล้วจะถูกค่าปรับเท่าใด 4. ข้อมูลแจ้งการตัดบัญชีใบขนสินค้าสำเร็จ การนำผลงานไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนการลงทะเบียนจะทำการลงทะเบียนเฉพาะครั้งแรกเท่านั้น โดยการลงผ่านระบบ TTA 1. ผู้ขออนุญาตต้องกรอกข้อมูลที่เกี่ยวกับยานพาหนะและเจ้าของรถ และส่งรูปภาพของรถยนต์และใบหน้าของเจ้าของรถและเอกสารที่เกี่ยวข้องไปยังระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร ระบบ เมื่อได้รับข้อมูลแล้วจะส่งวิธีการยืนยันตัวตนไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียน และผู้ขออนุญาตก็ทำการยืนยันตัวตน เมื่อได้ยืนยันตัวตนแล้วข้อมูลก็จะถูกส่งไปยังระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร ระบบก็จะทำการตรวจสอบข้อมูล หากข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็จะแจ้งเหตุที่ไม่ถูกต้องส่งกลับไปให้ยังผู้ขออนุญาตตรวจสอบและส่งข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ระบบก็จะตอบรับอนุมัติให้ใช้ระบบได้โดยการแจ้งไปทางอีเมล ขั้นตอนพิธีการรถยนต์ที่นำเข้าชั่วคราวที่จดทะเบียนต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักร หรือรถยนต์ที่จดทะเบียนในประเทศนำออกนอกราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว เมื่อ รถยนต์ที่นำเข้าหรือนำออกชั่วคราว วิ่งเข้ามายังบริเวณจุดที่กำหนด ให้ผู้ควบคุมยานพาหนะลดกระจกหันมามองยังเครื่องสแกนใบหน้าเพื่อทำการสแกนใบหน้า ระบบจะส่งข้อมูลทะเบียนรถและภาพรถยนต์และใบหน้าของผู้ควบคุมยานพาหนะที่นำเข้าชั่วคราวให้ระบบประมวลผลว่าทะเบียนรถรถยนต์หรือผู้ควบคุมยานพาหนะตรงกันกับที่ได้ลงทะเบียนไว้หรือไม่ หากไม่ถูกต้องหรือมีความเสี่ยง เจ้าหน้าที่ก็จะต้องทำการตรวจสอบ หากข้อมูลถูกต้อง ระบบจะออกใบขนสินค้าพิเศษโดยอัตโนมัติ และก็ส่งข้อมูลนี้ไปทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ จากนั้นไม้กั้นก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนการตัดบัญชีรถยนต์ที่นำเข้าชั่วคราวที่จดทะเบียนต่างประเทศกลับออกไปนอกราชอาณาจักร หรือรถยนต์ที่จดทะเบียนในประเทศนำกลับเข้ามาในราชอาณาจักร เมื่อรถยนต์ ที่นำเข้าชั่วคราววิ่งมายังบริเวณที่จุดที่กำหนด ให้ผู้ควบคุมยานพาหนะลดกระจกหันหน้ามายังเครื่องสแกนใบหน้าเพื่อทำการสแกนใบหน้า ระบบจะส่งข้อมูลทะเบียนรถและภาพรถยนต์และใบหน้าของผู้ควบคุม เพื่อให้ระบบทำการประมวลผลว่าใช่กับที่นำเข้ามาครั้งล่าสุดหรือไม่ หากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือมีติดความเสี่ยง หรืออยู่เกินกำหนดระยะเวลา ต้องพบเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจสอบ หากเมื่อข้อมูลถูกต้องแล้ว ระบบก็จะทำการตัดบัญชีใบขนสินค้าพิเศษอัตโนมัติ และส่งข้อมูล ไปทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ให้แก่ผู้ควบคุม หลังจากนั้นไม้กั้นก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หากเฟสแรกๆระบบยังไม่สามารถเปรียบเทียบรูปภาพรถยนต์ และหรือใบหน้าของผู้ควบคุมยานพาหนะได้ ก็ให้จัดมีเจ้าหน้าที่ประจำบูธเป็นผู้ตรวจสอบภาพเปรียบเทียบของรถยนต์และหรือใบหน้า หากถูกต้องให้สั่งการให้ระบบดำเนินการออกใบขนสินค้าพิเศษแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือทำการตัดบัญชีใบขนแล้วแต่กรณี เนื่องจากปัจจุบันนี้ระบบตรวจสอบป้ายทะเบียนรถยนต์สามารถที่จะแสดงภาพรถยนต์และใบหน้าของผู้ควบคุมให้ได้อยู่แล้ว กระบวนการเดิมเปรียบเทียบกับกระบวนการใหม่ คือพิธีการการนำเข้ารถยนต์ชั่วคราว เมื่อรถยนต์มาถึงก็ต้องนำเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเห็นว่าถูกต้องแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ในระบบ แล้วก็เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วก็ต้องพิมพ์ใบขนออกมาให้ผู้นำเข้าเซ็นเจ้าที่ก็เซ็นเพื่อรับรองในใบขนสินค้าพิเศษ แล้วก็ส่งมอบต้นฉบับให้แก่ผู้นำเข้าถือเก็บรักษาไว้สำหรับมาตัดบัญชีสำหรับส่วนระบบใหม่นี้ ขั้นตอนแรกไม่ต้องเลยเพราะว่าได้ลงทะเบียนในครั้งแรกไว้แล้ว ส่วนขั้นตอนในการบันทึกข้อมูลก็จะบันทึกโดยระบบ แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ใบขนมาแล้วเพราะว่าจะส่งไปในรูปอิเล็กทรอนิกส์ไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน1นาที ขั้นตอนการตัดบัญชีเมื่อรถยนต์มาถึง ก็จะต้องทำการตรวจสอบยานพาหนะกับต้นฉบับใบขนสินค้า ซึ่งใช้เวลา 3 นาทีต่อฉบับ หลังจากนั้น ก็ทำการรับและลงทะเบียนอยู่ในสมุดคุมใช้เวลา 2 นาทีต่อฉบับ และขั้นตอนต่อมาก็ให้ผู้นำออกลงลายมือชื่อรับรองในใบขนสินค้าพิเศษและในสมุดคุมใช้เวลา1นาทีต่อฉบับ และขั้นตอนต่อมาเจ้าหน้าที่ก็จะต้องนำใบขนนั้นไปบันทึกข้อมูลตัดบัญชีในระบบอีกใช้เวลา1นาทีต่อฉบับ ซึ่งจะเป็นกระบวนการใหม่นี้ การตรวจสอบรถยนต์เราก็จะใช้กล้อง CCTV ระบบ License Plate นั้น แล้วก็การสแกนใบหน้า ซึ่งระบบตรวจสอบแล้วถ้าถูกต้องตรงกันกับที่นำเข้ามา ระบบก็จะทำการตัดบัญชีโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้ไม่มีขั้นตอนที่ 2.2 2.3 และขั้นตอนที่ 2.4 ก็รวมอยู่กับขั้นตอนแรกในการตรวจสอบนั้นแล้ว ซึ่งจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน 1 นาที มิติที่ 3 ผลผลิตผลลัพธ์และผลกระทบที่เกิดขึ้น ผลผลิตคือการลดขั้นตอนลดระยะเวลาทำให้เกิดผลลัพธ์คือลดความแออัดของการจราจรที่ติดขัดบริเวณด่านพรมแดน ส่งผลให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
เพราะฉะนั้น รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยก็ตัดมันก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานบริการของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองหรือการดำเนินการของทางด่านที่เกี่ยวข้องกับพิธีการต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีความสะดวกมากขึ้นเราลดระยะเวลาในการบริการให้น้อยลงเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าตรงนี้จะเป็นปัจจัยเกื้อนะครับในการที่ประชาชนเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายแล้วก็จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงมากยิ่งขึ้นนะครับเศรษฐกิจเงินที่จะเข้ามาหมุนเวียนในอำเภอเบตงก็จะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
คือการที่เขาผ่านมาโดยที่ว่าแค่สแกนใบหน้าแล้วก็ไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเลยผมว่าทุกอย่างมันไวอะตอนที่แบบว่าต้องเข้าแถวรอนานๆตรงนั้นมันเริ่มหมด <laughs> คือหมดไปแล้วคือต้องอำนวยความสะดวกให้เขาอะนะครับผมว่าคนที่เขามาเนี่ยเขาจะมาบ่อยขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับคือเพราะฉะนั้นเลยผมเลยอยาก ชื่นชมเลยนะครับว่าที่เราพัฒนาระบบอย่างนี้ขึ้นมาเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างมากเลยครับ
ผลผลิตจากการลดการพิมพ์ใบขนทำให้ได้ผลลัพธ์คือ ผู้ควบคุมไม่ต้องคอยรักษาใบขนสินค้าเพื่อนำมาตัดบัญชีอีกต่อไป นอกจากนี้แล้วยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ใบขนเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งมีใบขน1,500,000 ฉบับ มีสำเนาด้วยก็เป็น3 ล้านฉบับทำให้สามารถประหยัดได้ไปประมาณ 600,000 บาท รวมทั้งค่าหมึกแล้ว ซึ่งมีอยู่ประมาณ1 ล้านกว่าบาท รวมแล้วทั้งสิ้นประมาณ1,700,000 บาทต่อปี ลัพธ์ที่ได้ตามมาคือการลดความเสี่ยงในการสัมผัสเนื่องจากไม่มีการยื่นเอกสารหรือการส่งใบขนให้แต่อย่างใดแล้ว ผลผลิตคือต้องนำรถยนต์มาตัดบัญชีทำให้ผลลัพธ์คือลดช่องว่างในการทุจริตลงได้ ความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ะดวกค่ะทำให้มันง่ายขึ้นทุกอย่าง
No paper.
No paper. Oh, no paper.
Okay
Okay.
โอเค
I know. Good, right?
Thank you.
โอเค
เป็นข้อดีมากค่ะ
ก็ดีครับ มันสะดวกสบายขึ้นและรวดเร็ว
ผลกระทบทางบวก 1. ทำให้ขั้นตอนการผ่านพิธีการรถยนต์ที่นำเข้าชั่วคราวเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทำให้มองว่ากรมศุลกากรช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยว 2. เมื่อมีการยกเลิกการพิมพ์ใบขนแล้วจะทำให้งบประมาณในการจัดซื้อกระดาษและหมึกลดลงไป อีกทั้งจะลดการส่งใบขนที่ต้องส่งกลับไปยังด่านต้นทางด้วย 3. ลดงานลดคน 4. ทำให้เกิดการควบคุมป้องกันการทุจริต ผลกระทบทางลบ ผู้ควบคุมยานพาหนะบางรายที่ไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่อาจจะเป็นอุปสรรคกับเขาเหล่านั้น
การสงวนแมนนวลไว้สักส่วนหนึ่ง
มิติที่ 4 ความยั่งยืนของผลงาน การถ่ายทอดบทเรียน ศูนย์ประมูลข่าวเป็นผู้ดูแลด้านฮาร์ดแวร์ สทศเป็นผู้ดูแลด้านซอฟต์แวร์ ดังนั้นควรเป็นเจ้าภาพในการจัดทำแผนงานและโครงการพัฒนาสำหรับการขยายผลควรให้ครอบคลุมด่านศุลกากรที่มีชายแดนทางบก และในอนาคตด่านเหล่านี้ก็จะเป็นอาเซียนเลนต่อไป เป้าหมายที่ 5 ความเท่าเทียมระหว่างเพศ ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร ทุกคนสามารถเข้าถึงและสามารถปฏิบัติพิธีการกันได้อย่างเท่าเทียมกัน เป้าหมายที่ 9.1 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพ โดยมุ่งเป้าไปที่การเข้าถึงได้ในราคาที่สามารถจ่ายได้และเท่าเทียมกันสำหรับทุกคน ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร จะทำให้การข้ามผ่านแดนเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วไม่มีค่าใช้จ่าย เป้าหมายที่ 12.8 ข้อย่อย 12b พัฒนาและดำเนินการใช้เครื่องมือสำหรับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร เป็นการผ่านพิธีการศุลกากรที่ง่าย สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวดังที่กล่าวไว้แล้วในข้างต้น
ถ้าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากส่วนกลางเนี่ยให้ริเริ่มเป็น อำเภอนำร่องนะครับโดยทดลองดำเนินการที่ด่านศุลกากรเบตงเนี่ยแต่ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีมากนะก็อยากให้มีการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ครับในการแก้ไขปัญหานะแล้วก็ทำให้อำเภอเบตงของเรานะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักในขณะนี้เนี่ยนะครับมี จุดแข็งในเรื่องของการให้บริการนะครับผ่านด่านศุลกากรเบตงนะก็คิดว่าอยากให้ทางกรมศุลกากรนะครับได้สนับสนุนโครงการริเริ่มที่ดีๆซึ่งคิดโดยทางด่านศุลกากรอำเภอเบตง นะครับให้รวดเร็วนะครับผมเชื่อมั่นว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ที่สำคัญของประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับ
ก็อยากให้ทางด่านเนี่ยพัฒนาโครงการนี้ให้เร็วขึ้นแล้วก็นำมาใช้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ